สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rakoonda Channel ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่เต้อยากจะมาอัปเดตอุทาหรณ์สำหรับพี่ๆน้องๆที่ผู้ติดตามเป็น F2 นะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการจัดเก็บเอกสารโดน RFE เพราะว่า ใบเกิดของลูกอะค่ะ เจาะตาไก่มานะคะ ทุกวิดีโอทุกเหตุการณ์ที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยเป็นเคสที่พี่ๆน้องๆของเราเนี่ยมาทำการ change status กับทางทีมงานของเรานะคะ ซึ่งเราก็ส่งต่อบริการให้กับทางสถาบัน และก็ทนายในเครือของเราเพื่อที่จะทำการยื่นเปลี่ยนสถานะให้กับพี่ๆน้องๆของเรานะคะ แล้วเราก็มีโรงเรียนเครือข่ายของเราเนี่ยปัจจุบันนี้เรามีที่ DC Mentora College California Language Academy นะคะ ที่นิวยอร์กก็จะเป็น Global ESL Academy นะคะ Columbia College ด้วย Connecticut เราก็มีนะคะ เป็นโรงเรียนของ AEA นะ American English Language Academy เหมือนเรามีสถาบันเครือข่ายเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งพี่ๆน้องๆหลายคนที่สนใจอยากจะศึกษาต่อในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถติดต่อเราได้ เราก็สามารถที่จะส่งต่อบริการทุกท่านไปตามสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองในกรณีที่คุณนั้นมีข้อสงสัยข้อคำถามใดๆก็ตาม พี่เต้งแนะนำให้ไปปรึกษาทนาย Immigration Law นะคะ เราไม่ใช่ทนาย Immigration Law ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะประโยชน์ของตัวคุณเองมีคำถามไปปรึกษาทนาย Immigration Law เลยนะคะ เรารีวิวจากประสบการณ์ตรงจริงๆค่ะ สืบเรื่องมาจากนี่แหละค่ะวันนั้นนะก็คือมีลูกค้าเราท่านหนึ่งนะคะ ขออนุญาตตั้งชื่อและกันชื่อเฮียเอนะคะเขามาศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะปรับภาษาของตัวเองก่อนที่จะไปต่อปริญญาเอก
Okay.
whatever เนาะตอนที่เขามาทำการเปลี่ยนสถานะเนี่ยเขาก็ติดต่อมาทางสถาบันเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพด้านภาษาก่อนนะคะ ซึ่งเขาก็มีลูกๆติดตามมาด้วย 2 คนก็จะต้องมีการส่งเอกสารนะคะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนสมรสนู่นนี่นั่น เนื่องจากว่าท่านเนี้ยคุณเอเป็นผู้ชายนะคะ และภรรยาไม่ได้มาด้วย แต่ว่ามีลูกติด 2 คนนะพูดง่ายๆเนี่ยเรื่องการดูแลเอกสารก็อาจจะไม่ละเอียดเท่ากับคุณสุภาพสตรีนะคะ ใบเกิดเนี่ยสำคัญมากสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยทั่วไปแล้วอย่างของพี่เต้งเนี่ยตอนทุกวันนี้ก็คือ 47 ปีแล้วเนี่ยใบเกิดยังนิ้งเลยนะคะ คือไม่มีการเจาะรูใดๆทั้งสิ้น ที่นี่เขาจะให้ความสำคัญกับเอกสารมาก ปรากฏว่าตอนที่เรายื่นไปค่ะ
Okay.
รูปแบบก็จะเป็นประมาณแบบนี้ มันก็จะมีเงาเป็นรูปการเจาะรูอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เคยคิดว่าพี่กันเขาจะเครียดขนาดนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ส่งเอกสารมาเนี่ยค่ะขอขยายในภาพของอันหนึ่งซึ่งเป็นการเจาะรูใหญ่มากนะคะ เจาะรูเสร็จแล้วกระดาษสกอตเทปแปะ หลังจากที่ยื่นเอกสารไปปั๊บเนี่ยเขาก็มี RFE มาคือ Requested of Evidence มาว่าใบเกิดของลูกนั้นน่ะเอกสารที่เอามาให้เนี่ยเป็นเอกสารที่สมบูรณ์จริง ๆ หรือเปล่า เพราะเขาอยากจะดูเอกสารที่สมบูรณ์จริง ๆ ตอนที่เราอธิบายให้กับพี่เอฟังเนี่ยพี่เอเขาก็จะแบบ คืออะไรมีอะไรไม่สมบูรณ์อีกก็นี่มันเป็นใบเกิดจริงๆแล้วทำไมถึงไม่สมบูรณ์เราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับเอกสารมากไม่มีการขีดฆ่าไม่มีการเจาะการแกะแปะสกอตเทปนะคะเขาตั้งคำถามนี้มาคือเขาก็ต้องการขอเอกสารจริงๆหลังจากนั้นเขาก็ขยี้ต่อเลยนะคะก็คือถามถึงเรื่องการไม่ทิ้งถิ่นฐานนะคะถามเรื่องเอกสารของบุตรทนายความก็รู้สึกสงสัยเหมือนประมาณว่าเอ๊ะนี่เป็นลูกที่ adopt มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทางทนายเขาก็เลยแนะนำว่าให้เตรียมเอกสาร support ก็คือสปอนเซอร์ของเขาเนี่ยก็คือภรรยาเขาซึ่งอยู่ในประเทศไทยนะคะก็เตรียมเอกสารมาเตรียมเยอะขนาดนี้เลยนะคะเราขึ้นให้ดูเลยก็คือจะเป็น list family นะคะก็คือว่าเป็นหนังสือรับรองของภรรยานะคะซึ่งเป็นสปอนเซอร์หนังสือรับรองจากคุณแม่ของพี่เอผู้เรียนนะคะแล้วก็สลิปการโอนเงินจากประเทศไทยส่งมาให้ประเทศสหรัฐอเมริกาต่างๆพวกบิลค่าน้ำค่าไฟแม้กระทั่งโฉนดที่ดินว่าเขามีทรัพย์สินอยู่ประเทศไทยเขาไม่ละถิ่นฐานแน่นอนแล้วก็ใบเกิดภรรยาเขาน่ารักมากเลยนะภรรยาเขาเดินทางไปขอจากที่โรงพยาบาลมาเลยนะคะว่าเนี่ยตอนนี้ ลูกเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นลูกที่เกิดจากภรรยาแล้วก็เกิดจากพี่เอจริงๆเนื่องจากใบเกิดเนี่ยแล้วก็ทะเบียนบ้านเนี่ยคือขอใหม่ๆจากทางหน่วยงานเลยแล้วเขาก็ทำการส่งสำเนามาให้เราแล้วเราก็นำส่งทาง USCIS ตอนนี้รอการพิจารณาตอนนี้เฮียเอนะคะ
ก็ approve ผ่านนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าดีใจมาก
ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะมาฝากบอกทุกคนว่าเทรนด์ในปีนี้ค่ะการพิสูจน์ตัวตนเรื่องการไม่ทิ้งถิ่นฐานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะแล้วก็เรื่องนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับสปอนเซอร์นะคะและก็เอกสารต่างๆคนที่มีผู้ติดตามมาเนี่ยควรจะดูเรื่องใบเกิดพาสปอร์ตเอกสารต่างๆเนี่ยจะต้องไม่มีการชำรุดฉีกขาดไม่มีการขีดฆ่าใดๆทั้งสิ้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถ inbox มาหาเราได้ตลอดเวลาค่ะอย่างที่บอกเสมอค่ะถ้าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ใช่ก็ช่วยกดแชร์เราด้วยเป็นกำลังใจให้เรานะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ